เพื่อนๆพี่ๆนะครับ พี่ๆมาขายเหรียญกันหน้าร้านเลยนะครับ มากันเลยครับ เดี๋ยวมาทำราคาไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
เนี่ยนี่รุ่นนี้รุ่นนี้
ได้หมดรับหมดเลยพี่ รับหมดเลยมา
เนี่ยนี่ในหลวง
ก็คือเหรียญเนี้ยซื้อนะครับติซื้ออยู่ที่นะครับซูมให้เพื่อนๆดูเลยซูม
โอเคโอเค
รับอยู่ที่ 5 บาทนะครับ แล้วไปขายต่อที่ 10 บาทนะครับ ตอนนี้มีพี่ๆมาขายกันหน้าร้านแล้วนะครับ มีพี่ๆมาขายกันหน้าร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะทำราคากันเนาะ
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทักทายกันได้เลยนะครับ นี่เหรียญพญาครุฑนะครับ ถึงจะดำแบบนี้นะครับ
อืม
เพื่อนๆก็ซื้อได้นะครับ เหรียญละ 50 บาทติดขายนะครับ
อืม
แล้วก็มีเหรียญหายากด้วยนะครับ นี่เหรียญหายากก็มี
อืมอืม อืม
เหรียญหายากนี่จะได้ราคาพิเศษหน่อยนึงนะครับ
อืม นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เหรียญธรรมดาเรามาให้ราคากันเลย พวกสตังค์รูตอนนี้ที่สั่งกันแล้วนะครับ ในร้าน6เหรียญ100ก็รีบสั่งกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ยังมีของเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็มาขายกันสดๆหน้าร้านอย่างนี้ทุกวันเลย แล้วก็เหรียญพวกนี้นะครับพญาครุฑนะครับ2520 2522 เหรียญละ 30 บาท เพื่อนๆก็สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ มาตอนนี้เรามาทำราคากันเลยนะครับ2 4 6 2 4 6 8 10 2 4 8 10 10เลยนะ10 21หมดนะ รุ่นนี้21เหรียญ21เหรียญ ยังที่บ้านยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ยังมี
ได้เอาขนไม้ติเป็นปิ๊บๆเลย รับหมดเหรียญนะมันจะไม่ยากเหมือนแบงค์แต่ถ้ากลุ่มแบงค์อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับกลุ่มแบงค์จะเหนื่อยหน่อย2 4 6 8นะครับ10 12 13 13เหรียญนะครับสตังรูนะครับสตังรู เหรียญนี้ก็รับ10 บาทเอาไปขายต่อ30นะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับพญาครุฑอันนี้ นับยังไงเดียว5 บาท20 20
นี่เหรียญห้า
อันนี้เหรียญ10 บาท
นี่เหรียญ 10 บาทนี่20
อันนี้เหรียญ20ไหน10 บาทอยู่ไหนอันนี้20เหรียญ20
10 บาทเหรียญเดียว
เหรียญ 20เหรียญ 10 บาทมีเหรียญเดียวที่เหลือเหรียญ 5เหรียญ5แล้วก็5ครุฑ
5คุด
ง่ายละทีนี้
อันนี้ก็ไปแล้ว
ให้ด้วยนะ
ให้เลยไม่คุย
แบงค์นะครับถ้ามีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ตีรับอยู่ที่นะครับ25
เอ อ
บาทนะครับแล้วมาขายต่อที่50 บาทนะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับเขียนกันก่อน1ใบ10 บาทนะครับ10 บาทอักษรแดงอักษรแดงนะครับรับมา25ขาย50นะครับต่อไปเลยนะครับเหรียญ5 บาทอย่างนี้นะครับ ได้มา6เหรียญ5 บาทนะครับคูณให้3เท่าไปเลย15 บาทได้3เท่า10 บาทก็ให้3เท่าไปเลย1เหรียญนะครับเอาเหรียญ10 บาทมานะครับให้3เท่านะครับ คูณ3เท่าแต่นี้ ไม่ได้3เท่านะอันนี้ได้นิดเดียว อันนี้ได้3เท่าไปเลยเอาให้30 บาทไปเลยนะครับ แล้วก็เหรียญ20 บาทได้มา3เหรียญ20 บาทนะครับได้มา3เหรียญให้2เท่าให้40 40ปุ๊บ แล้วก็สุดท้ายอันนี้3บาท5บาทนะครับเศษ3บาท5บาท20บาท20บาทนี่คูณ3เหรียญ20บาทนี่คูณ3เหรียญ60อันนี้1เหรียญ1เหรียญ5บาท3บาท4 3 12นี่ได้120อันนี้ได้120นะ
ครับผม
ต่อไป65เป็น90 25บาทก็คือแบงค์นี้25บาทตรงนี้
ครับ
แล้วก็สตังค์รูได้130นะครับแล้วก็ไอเนี้ยได้เหรียญละ5บาท21เหรียญก็ได้อยู่ที่100กับอีก5บาท
ครับผม
ทั้งหมดนี้เลยนะครับมีพี่ๆนะครับใจดีนะครับแบ่งมาขายกันแล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อต่อตีได้เลยเนาะอันนี้ติดขายนะ
ครับผม อ่า
ไม่ตรงยอยักษ์นะครับไม่ตรงยอยักษ์นะครับขายออกเหรียญละ10บาทนะครับเหรียญสตังค์รูพวกนี้ก็จะเอามาจัดชุดนะครับขายนะครับ6เหรียญ100นะครับ6เหรียญ100นะครับแล้วก็พวกนะครับพญาครุฑอย่างเงี้ยก็จะขายอยู่นะครับเหรียญละ50นะครับ พญาครุฑแบบนี้จะขายอยู่เหรียญละ30บาทนะครับสนใจก็ทักกันมาเลยนะครับอย่าลืมแบงค์10บาทอักษรแดงครับใบละ50บาทครับ